คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในรอบเที่ยงนะ ก็มาอยู่กันในหน้าเกมของ Lucky Neko นะครับ กับช่วงกูลักในรอบเที่ยงนั่นเอง
Okay.
ผมเป็นคนแจ้งเองนะ เออ แจ้งเองก็เข้ามาเล่นเลยนะครับ เที่ยงถึงบ่ายนะ สองค่ายแค่ละสี่เกม รอบนี้มี พี พี กับ pg นะครับ มีลูกรักของเราด้วย แต่ว่าเราเล่นบ่อยแล้วไง อ่ะ ย้ายบ้างนะ ย้ายมาเล่นแมวบ้างนะครับ ในกลุ่มก็ประมาณนี้ อันนี้เขาไปเล่นตั้งแต่รอบแรกนะ อ่ะ มา ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม ไปลุย อ่ะ มาครับ ทุนเจ็ดร้อยนะ เอาเศษ เศษที่เราไปเล่นมานะครับ มาต่อยอด เบ็ดห้าแล้วกัน
Okay.
อุ้ย สาหร่ายมาก่อน อ่ะ ทรงดี หกสิบสี่ ไหนๆก็ได้ละซื้อเลย นะ ในเมื่อมันจ่าย จ่ายดีด้วย มีแถมหรือเปล่า อุ้ย โอเคครับ ห้าตัว อืม เหมือนทรงจะดีนะ ยังไง อู้แมวได้เจ เคสองมา โอ้โห ว่าวเยอะจัง ได้เจ สาหร่ายสอง <laughs> เฮ้ย มันยังไงกันเนี่ย มันล่อซื้อเหรอ โอ้โห แมวมาแต่ไม่จ่าย สุดท้าย <laughs> เชี่ย สามสิบบาท โอ้ อะ ต่อ เทอร์โบไป ไหวปะเนี่ย อุ้ย เค หนึ่งไหม เค หนึ่งสิบหนึ่ง เอ้า ไหวไม่แจก ซื้อเลยละกัน มา สี่ตัวไม่แถม เดิมๆ
Okay.
ได้เจ เฮ้ย แต่เจมาบ่อยนะ เคมา ได้ครับสวย สิบหนึ่ง เฮ้ย เอสองมาดิ โอ้โห นึกว่าจะศักดิ์สิทธิ์ แมวมา อ่ะ เพิ่มคูณไป เคได้ ยังไงต่อ ได้ A นะครับ สิบหนึ่ง เจสองมอนสาม เฮ้ย เดมอนคิวนะ อ่ะ พัดสองมา เอ้ย ต้องอย่างนี้ สิบสามมาดิ อือหือ โอเคครับ ไม้นี้แจมอยู่ สองร้อยแปดสิบแปด อ่ะ ได้ มาดี สาล่าย โอเค เก้าสิบหก เป็นกำไรละ เออ นึกว่าจะไปไม่รอดนะครับ ไม้นี้ แมวมา คูณยี่สิบสองแล้วนะ ยังไง ใจหน่อย โอ้ย อีกสองที สุดท้าย ได้เคครับ สวย มาดีเท่าไหร่ โอ้โห สองร้อยเจ็ดสิบ เอาดิ มอนต่อ เจ็ดสิบห้า โอ้โห โอเค โอเค เออ มันต้องอย่างนี้ สามร้อยสี่สิบห้า จ่ายแบบนี้ก็ชื่นใจหน่อย โอ้โห นี่อะไรจ่ายสามสิบ ตั้งสิบที แปดร้อยเก้าบาทนะครับ อ่ะ เกินเท่าตัวนะ กำไร ทุนกลับคืนมาละ ได้กำไรอีกนิดหน่อย เพิ่มเบ็ดดีไหม อืม มา ไปเจ็ดนะครับ โอ้ แซลมอน อุ้ย เอาดิ โคมกับกลอง ของแพงนะ ได้มีคอมโบ พัดเยอะเจเยอะ อ่ะ ซื้อ นะ ห้าร้อยยี่สิบห้า หวังว่ามันจะดี เจได้ ยังไง ไม่เหงาดิ เอ้ย จ่ายก่อน โอ้โห ง่วงนะเนี่ย โอ้โห เชียร์อย่าบอกนะว่า เฮ้ยเฮ้ย จ่ายก่อน สุดท้าย แมวเปรตของจริง เชี่ย สองบาทสิบสตางค์ ซื้อห้าร้อยกว่าบาท ลดเบสแล้วกัน ซื้อไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับ เบสเจ็ดน่ะ เชี่ยจัด อ่ะ มีคอมโบอีกละ หลอกให้กูซื้อปะเนี่ย โห แต่เงียบเหงามากนะ ตอนเข้ามาแรกๆยังดีๆอยู่เลยนะครับ ตอนนี้เหงามาก มา ซื้อ จะรอดไหมเนี่ย ถ้าไม่รอดก็ขอทุนคืน เออ มันจะให้หรือเปล่า อ่า สาหร่าย มา นี่แมวหรือเปล่า แมวไม่น่ารักหรือเปล่าเนี่ย อืม ยังไง เออ มา คูณมาสิบสี่ หลังจากนี้จ่ายเลย ได้เค ได้แซลมอน ร้อยยี่ ถ้าอีกสามทีมันจ่าย มันก็น่าจะได้กำไรอยู่นะ เออ โอเค มีจ่าย โอ้โห สิบบาท ยังไง สุดท้ายนี้ อืม เรียบร้อย แมวนรกจริงๆ ร้อยห้าสิบสี่ อ่ะ เอาวะ ลดเป็ดลง นะ ไปซื้อเป็ดสอง ตอนแรกว่าจะปั่นหาแต่กลัวไม่เข้า โอ้โหเงียบมาก ดูดิ ใจเธอขอร้อง โอ้ ใจหน่อยจะซื้อ แมวแม่งเปรตจริง โอเค อ่ะสิบตังค์ก็ซื้อ มา โอ้ ไม่ไหว ยังไงเพื่อน ไม่เจอกันหลายวันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ อือหือเหงามาก <laughs> รู้งี้เข้าไปหาสาวถ้ำดีกว่า อะไรเนี่ย ได้เค สาหร่ายสอง ได้ ม่อนสองม่อนสอง ได้คิวครับ แซลมอนมา โอ้โห มาเหอะ ขอร้อง อือหือ <laughs> คอมโบ คอมโบเดือด เจ็ดสิบบาท สุดท้าย โอ้โห มาทำไมเนี่ยแมว แล้วช่องแรกไม่มา เจ็ดสิบสี่บาท เจ๊งเกือบทุกไม้ ได้ไม้เดียว อ่ะ นี่แหละ ต้องปัญหาละ เข้าฟรีทีเถอะ อืม สักหน่อยนะ ยังไง มามะ อุ้ย โอ้โห สวรรค์ช่วยชีวิต มาครับเข้าฟรีเบ็ดห้า สักห้าร้อยก็ได้อะ ไม่เท่าทุนไม่เป็นไร มาเพื่อนมา ยังไง อือหืออย่าเพิ่งเว้าดิ คูณตั้งขนาดนี้แล้ว จ่ายบ้าง <sighs> มึงเข้าเพื่อ สามบาท มึงเข้ามาทำไมเนี่ย โอ้ โอ้ย อืม ยื้อกูไปอีก น่ะ โอเค หมดตูด <laughs> จนเหลือศูนย์บาท จุดศูนย์หนึ่งสตางค์ พอ รอบนี้บอกเลยแมวเปรตของจริงนะ แมวนรกแตกเลย โอ้โห เลิก นะ โอ้ อ่ะ เหมือนเดิม จากเลย ไม่มีคำพูดทิ้งท้ายละ ก่อนจากฝากกลุ่มนะครับ <laughs> เออ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้ว ผมก็ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ